ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
คิวนี้ บุ้ม
อืม
สูงไป คือมันอยากได้ประมาณเท่านี้ กล่องล่างกล่องล่าง <coughs> เออ
เก่งมาก
นี่ทุกคน คืออันเนี้ยมันคือไข่ปกติใช่ไหม
อืม
คือ เราอ่ะอย่าไปกินไข่ปกติเพราะว่ารู้ป่ะสารอาหารมันไม่ถึง การที่ให้สารอาหารถึงนี่เหมือนเดิมครับเจ้าเดิมอันนี้คือครีม คุกกิ้งครีม
อุ๊ย
หยุด
ฮะ นึกว่าจะเป็นซีนโรแมนติกแบบเออ
ปอน
ป้อนเหรอทำไมอะ
ป้อนอะไรเงี้ย เข้าปากตัวเองอะ
ชิมก่อน
ไม่เอาแล้วอะ
มา อันนี้คือ cooking cream มันคือครีมทำอาหารนะทุกคนคืออย่างที่บอกเวลาเราทำมึงไม่ต้องนั่งเลยมึงไม่นั่งนี่เลย
เล่นมาดิ
เวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราจะต้องรู้ก่อนว่า อันเนี้ยมันมีรสชาติยังไงบ้าง
หน้าตาแห่งความอร่อยเลยยังไง
โอ้ เมย์มานี่
แล้วให้กูกับอีบุม
ชิมก่อนชิมลองชิมก่อน
อือหือ อร่อย
มันกลมกล่อม
นมจืดมันมัน
ทุกคนมัน เออทุกคนมันไม่ใช่เรื่องตลกมันมันคือ
มันอร่อยจริง
คือเราอะต้องชิมอาหารทุกอย่างก่อนเราได้รู้ว่าเราใส่ไปปุ๊บรสชาติมันเป็นยังไง
ไม่กินไม่ชอบ
เฮ้ย
ไม่ชอบ
คุณอยู่ในกายการผม
ไม่ชอบ
อะไรอะไรไม่ชอบแหละไม่ชอบ
ไม่ชอบกิน
ๆตลกถุงมืออยู่นะ
อะไร
ให้เซน
มาต่อ เสร็จปุ๊บใช่ไหมเดี๋ยวเอาเนยลองก่อน เออเสร็จปุ๊บเราใส่เลยครีม ถามว่าปริมาณต้องเท่าไหร่คะก็คิดว่าอยากมันเท่าไหร่ก็ใส่ไปเท่านั้น
แล้วมึงอ่ะ
คืออยาก
อือหือ
อายุมันลดน้อยลง
ตายพรุ่งนี้เหอะ
คือบอกเลยทุกแบบทุก ศูนย์จุดห้า วิที่เราใส่ครีมลงไปอายุเราจะลดลงทุกสิบนาที แต่ว่ายังไม่หมดนะอันนี้คือมันมันกระจอกไปอย่างเดียวมันไม่พอหรอก มาคือ
กูเริ่มร้อนละ
เราต้องตีก่อน ก็คือทำเป็นไข่เจียวนั่นแหละเดี๋ยววันนี้ผมจะสอนทุกคนทำออมเล็ตด้วยว่าออมเล็ตมันต่างอะไรกับไข่เจียว
อืม
อืม
เออ
เมนูไข่ไข่ที่ทุกคนสามารถทำกินเองกันได้
อย่าเลย
เอาไปทำขายได้ด้วยนะเนี่ยเอ้ย
ขาดทุน
อืม
เอาตอนนี้ต้นทุนไข่ใบละสี่บาทสี่สามผมสั่งมาสี่บาทสี่สามสิบสองบาทเทครีมมี่ลงไปน่าจะมียี่สิบเมื่อกี้
อืม
ก็สิบสองเมื่อกี้อะไรสี่สี่สามสิบสองสิบสองบวกยี่สิบ
สับสอง
ถูกต้องตอนนี้สามสิบสองบาทแล้วมึงจะไปขายเท่าไหร่
ยังอีกนะยังไม่ยังไม่หมดนะยังมีอีกยังมีอีก
ยังยังยัง ยังไม่ถึงครึ่งทาง คือนมอ่ะมันจะไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ปนไปกับไข่ฉะนั้นเราต้องเอาส้อมมาจิ้มแบบนี้ เนี่ยคือจะให้ดูเนื้อไข่ใกล้ๆเนี่ยมันจะเป็นนวลๆอย่างนี้เลยเว้ย
อืม
คือมันเป็นไข่กับครีม ซึ่งคนบอกว่าเฮ้ยซุง
ฮะ
ซุง ฮะ หมูกระทะเหรอ
กูให้พูดเบาๆเดี๋ยวคนอื่นรู้
มึงกินหมูกระทะเหรอต่ออย่าพึ่ง การอย่าขัดรายการกูเราคุยกันแล้วไง ตัวเดียว
เออ
มา คือคนบอกว่าเฮ้ยซุงกำลังทำแบบของหวานอยู่หรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมกำลังทำของคาวอยู่ เสร็จปุ๊บเราพักไข่ไว้อ่า เรามาต่อที่กระทะ อืม
บูมปฏิบัติหน้าที่ละ
กระทะเนี่ยผมบอกเลยอันนี้คือ
ปฏิบัติดิ
อันนี้คือเนยหนึ่งก้อนนะ
ดำเนินการละ
เนี่ยนี่คือเนยนะเนยหนึ่งก้อนนะเราจะใช้ง่ายๆก็คือว่าเกือบหนึ่งก้อนเนี่ย
อืม
อ่ะ ยัดลงไปเลย
หมดหมดเลยเหรอ
โอ้โห
ถูกต้องอันเนี้ย
เลยเหรอ
อันเนี้ยแหละคือความอร่อย
Why
คอนเซปต์รายการชื่ออะไรทุกคน
พิมพ์พร้อมกัน
คอนเซปต์รายการชื่ออะไร
กินวันนี้ตายพรุ่งนี้
เออเราเราต้องนึกคอนเซปต์รายการเราด้วยเราทำอะไรเราต้องแบบ
คงคอนเซ็ปต์
นึกถึงคอนเซปต์รายการเออ
โอเค
ชีวิตอะไรค่อยนึก นี่เราก็เอาเนยถูให้ทั่ว
อืม
คนกินตาย
คนขายรอด อันนี้ถูกต้องอ่ะ
<laughs> เออเฮ้ยมึงตลกดีว่ะ
อันนี้ถูกต้องอ่ะอัน
เออ
อันนี้
เออ
นี้เก่งอ่ะ
ชอบ
มีหัว create สุดๆ
พี่เอ็ดนะนี่เข้ามาอยู่ในบ้านบ้านเราได้นะ
เออ ครีเอทีฟว่ะ
ครีเอทีฟสุด
เออโคตรครีเอทีฟเลย
หุยหุย
ๆคนกินตายคนขายรอด โอ๊ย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 
โอ๊ย
โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย อย่าไปกลัว
ไอ้ซุงใส่ถุงมือกันไหม
ไม่เอา
แม่แม่ลองใส่ก่อน ลองก่อน เร็วเร็วลองก่อนเร็วว้าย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 
อุ้ยอุ้ยกระเด็นกระเด็นแรงมากในกล้อง แบบเห็นเป็นจุดๆอ่ะ
อ่ะข้างนี้ด้วยข้างนี้ด้วย
สูง
โอ๊ยโอ๊ยถุงมือขาด
แน่นมาก
ถุงมือขาด
กูมาละ
ไอ้ซุงถุงมือกูขาด
กูมาละ
ไฮบาร์บี้เลย
ไฮ
ซุงให้บาร์บี้เลย
ไฮบาร์บี้
ไอ้ซุงว่าหนึ่งถุงมือกูขาด
เดี๋ยวนะ
ไอ้เลถุงมือกูขาด
คือ
สู
เมื่อกี้เมื่อกี้เราใส่เนยคืออันเนี้ยผมใส่เนยจืดลงไปคือเนยจืดเนี่ยมันไม่มีรสชาติแล้วไข่เราก็มีรสชาติฉะนั้นอ่ะความอร่อยมันยังไม่มีฉะนั้น
เพิ่มอีกเหรอ
ถูกต้องเราเพิ่มเนยเค็มด้วย
ใครจะกินกินเลย
กินเนี่ยมึงเนี่ยนั่งกินกันหมดอะเชื่อกูดิ
หมดจริง
นี่เราเนยเค็มลงไปเพื่ออะไรเพื่อให้ texture มันแบบมีความเค็มในน้ำมันแล้วมันจะแบบเป็นซอสซอส คนกินตายคนขายรอด
เฮ้ยเฮ้ยเส้นผมเส้นผม
อร่อยสุดซึ้งพอได้ซึ้งเลยว่ะ
กลิ่นเป็นไงกลิ่นตอนนี้เป็นไงบ้างเมย์มาบรรยายกลิ่นดิเมย์บรรยายกลิ่นดิ
ถึง
คำถึง
กลิ่นตอนนี้เป็นไงบ้าง
คือพร้อมกินแล้วอะ
มันมีความเป็นกลิ่นแบบ น้ำมันผสมแบบ ความความแบบเค็มๆนิดนึง มีกลิ่นเนยหอมๆที่เหมือนกำลังเราจะกินข้าวโพดเนาะ
เออ
แล้วมันมีความแบบ
คอนอะไรเงี้ย
มันมันหอมมาก
ถึงอะถึงสวรรค์
แต่ แต่ถ้ากูแดกกูตายพรุ่งนี้จริง
กูว่าสักสี่ฟองดีกว่า
มันไม่เค็มมันเป็นเนยเนยจืด
ไม่เมื่อกี้คือเนยเค็ม
ก็ใส่ไปนิดเดียวไง
อุ้ยถุงมือมึงไปแล้ว
ฮะสี่ฟองเลยเหรอ
มึงหลอกมึงหลอกตัวเองปะ
ฮะถุงมือถุงมือ
ถุงมือมึงไปแล้ว
ให้บาร์บี้กู
คำแรกติดติดใจคำต่อไปติดเตียง
คือไม่ใช่ว่า eat today die tomorrow นะ
ได้นายนาวอ่ะได้นาวอ่ะแดกปุ๊บตายเลย
ทำอะไรกันทุกคนตอนนี้เรากำลังทำทำเมนูลับอยู่
eat now die now อะ
เมนูที่แบบไม่เคยบอกใครมาก่อน เป็นเมนูที่ทำขายได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้กำไร เพราะว่ามันแพงอยู่
อ่ะ
จริง
แต่อร่อย
ตอนนี้เรามีไข่ในนี้แล้วใช่ป่ะแล้วก็ในนี้เราใส่เนยจืดกับเนยเค็มลงไปคือมันก็จะเป็นเนยที่แบบค่อนข้างที่จะอร่อย ไหมลองก่อน
เค็มๆเนยเนย
เกลือนิดนึง
เกลืออยู่ไหน
ใครเอาเกลือไปเดี๋ยวละ
มันไหม้หรือเปล่าอ่ะ
คนทำภูมิใจ
อย่าอย่าตั้ง
ยังยังยังไม่ตั้งคำถาม
อ่า
วันนี้วันเกิด สุขสันต์วันเกิดค่ะ Happy Birthday
แล้วคือการทำออมเล็ตเนี่ยมันไม่เหมือนไข่เจียวตรงที่ว่าเราต้องใส่ตอนน้ำมันแบบไม่ร้อน คือถ้าใส่ร้อนแล้วไข่มันจะฟู อย่าบอกแม่นะว่ามาจากรายการนี้ อ่ะเราเทเลยเนี่ย
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ถูกต้องเราเทเลย แล้วก็อย่าไปสนใจคราบน้ำมันที่มันลอยขึ้นมาเห็นไหม
มันแทรกซึมไงอันเนี้ย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องมันคือการแทรกซึม
เนยมันแทรกซึมละ
อืม มา
มึงมันแบบ
เนยติดคางพี่การ์ดไม่ใช่ลูกไอ้นั่น
คือ
แผ่นแปะสิว
คืออันเนี้ยมันคือมันคือน้ำมันใช่ปะเราอะเราอะอย่าไปคิดว่ามันเป็นน้ำมันเว้ย เราคือคิดว่ามันคือความอร่อย
อ่ะฮะ
คือยิ่งมีเยอะความอร่อยยิ่งเยอะ
อืม
อย่าไปคิดว่าเฮ้ยน้ำมันมันลอย
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
อันนี้คือชีสมอสซาเรลล่านะครับซึ่งเนื้อชีสเนี่ยก็จะมีหลายแบบเหมือนกันแบบมันมากมันน้อยถ้าเราเลือกได้ เราก็ต้องเลือกมันมาก
อืม
อืมเสร็จปุ๊บเราใส่เลย ใส่
ไหนๆกินแล้วเนาะ
ทำไมต้องใส่ตอนนี้เพราะว่าเราอาจจะต้องใส่ตอนที่มันไม่สุกเพราะว่าอะไรมันจะได้ไปกระจายตัวอยู่ทั่วไข่เวลาเราตักทุกคำเนี่ยโดนชีสทุกคำ
อื ม
ทุกคำก็ยืดหมดอ่ะ
ถ้าแม่ดูอยู่นะ
ต้อง ถ้าแม่ฟังอยู่
โอ้โห
ไม่ว่าแม่อยู่ไหนก็คืออยากให้แม่รู้นะคะ
โอ้โห
อืม
อันนี้คือน้ำมันนะกูตักออกหน่อยเฮียนึกว่ากูแดกอะไรนะ
ว้ายว้ายไหลไหลไหล
โรตีอะไรนะ โรตีอะไรนะ
โรโรตีเนยอะตูมตามเนยอะตามชีสอะ
ตูมตามอ่ะนึกว่านึกว่ากินตูมตามเนย นี่มันจะเป็นอย่างนี้นี่ตัวไข่เดี๋ยวผมถอยให้นิดนึง
อือหือ
นี่มันจะเป็นแบบนี้
ตายละ
คือหลังกล้องพูดว่าตายแล้วอะคิดดู
หลังก็
ก็คือบูมค่ะหลังกล้องว้าย
ร้องไห้ละ
ขอจานหน่อยครับจานใหม่ อ่า มึงตายแน่กูบอกเลย
แต่กูไปตามเพื่อนชั้นสองดีกว่า
แหมเหมือนบูมกลัวโดนกินเยอะ
บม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 
ไอบี
หนูหนู หนูมานี่
เน่เน่เน่มันจะเป็นแบบนี้ เราก็ปล่อยมันตุ๋นไปแป๊บหนึ่ง
โอ้โห น้ำมันเอ่ยชีสเอ่ย
หยุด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  คุณไม่มีสิทธิ์พูด
สีสวยมาก
ใครกำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะก็อยากให้มองข้ามเมนูนี้ไปก่อน
ลองไหมล่ะเผื่อตะบะมันจะได้แตกๆ <laughs> จะได้มาเป็นแก๊งเดียวกัน
เออ
หอมมากคือกลิ่นตอนนี้เป็นกลิ่นชีสใช่ป่ะอร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม
อุ้ยหอมมากอ่ะ
มันไหม นิดเดียว
ไม่มันไม่ไม่อันนี้เขาเรียกว่า
ไม่ทันไหม
เขาเรียกว่า burn ให้มันมีกลิ่นแบบคือบางทีเราแบบเราเคยกินผัดกะเพราที่มันมีกลิ่นไหม้ป่ะเออกลิ่นไหม้ที่กระทะเนี่ยแหละอันนี้แหละคือสร้างกลิ่น
อือหือ
แล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะตักให้ดูว่ามันสุดยอดขนาดไหน
น่ากิน
เขาบอกว่ามันเป็นการกริลชีส
ประมาณนั้นครับประมาณนั้นโหนี่คือน้ำมันเอ้ยไม่ใช่น้ำมันห้ามเราต้องเปลี่ยน mindset เราก่อนมันคือความอร่อย
อันนี้เราลองเราลองคิดเล่นๆไหมว่าเราจะเป็นโรคอะไรบ้าง
ซอส
กินอันเนี้ย
mindset ไม่ตรง
ไม่แต่ไม่ตรงกันละ
เฮ้ยเฮ้ย mindset ไม่ตรงอยู่ในรายการกูไม่ได้
บล็อกหลังเลยบู
เอานี่ไงมันอยากกิน
ว้ายมีคน mindset ตรงมาด้วยกัน
<laughs>
<laughs>
ถือว่าบูมมีบุญคุณอย่างแรง
มาก็ถ้าใครบอกว่าอ้วนก็อย่าไปฟังเพราะว่ามันอ้วนอยู่แล้วแหละ
ไม่น่าชิมละ
อ่ะมาจานมาจานมา
เดี๋ยวให้
จานมาเธอเอาจานมา
ไลฟ์นี้เน้นความอร่อยอย่างเดียวสุขภาพค่อยว่ากัน
อย่าทำหน้าแบบนั้นบี
บีบีตอนกินมันอร่อย
น่ากิน
เออ
ก็อร่อยน่ากิน
เสร็จปุ๊บใช่ไหมคือ คือการ การทำเนี่ยมันจะต้องคว่ำอย่างนี้ดูนะ
ทุกคนกลิ่นโคตรหอมอ่ะโอ้โห
หนึ่งสองสาม
อืม
น้ำมัน
เทน้ำมันออกนิดนึงกูอายกูอายคนอื่นเขา
มีมี มีแบบนั้น ฮะ
เผื่อแบบอยากชิมโอ้ย
โอ้โห
พร้อมยัง
มันต้องมีอันนี้ด้วยซุงเชดดาร์ชีส
แน่นอนเพื่อนแน่นอนแน่นอนแน่นอนกูไม่มีพลาดหรอก
โอ๊ยตายละ
เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราวาง ใช้ได้อยู่ไหน
นู่น
เรามีอีกหนึ่งชีต
อืมเอา
อย่าไปให้ใครดูถูกเราว่าแบบเราอ้วนแล้วทำไม่ถึง
ไม่นิดนะน้ำมัน
น้ำมันเลยนะ
นิดเดียวค่ะทุกคนนี่แค่นิดเดียว
ไปเลยนี่โป๊ะ
แล้วมันกินแบบนี้กันทุกวันนะคะทุกวัน
ไม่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 ใส่ร้าย
ย้ำว่าทุกวัน
ใส่ร้ายใส่ร้าย ดู
พอไหม พอไหม
อุ้ยถูกต้อง
อุ้ย
มึงมึงจะเป็นโรคอะไรบ้างเนี่ยมึงกินเข้าไปอ่ะ
ไม่เรากินกันไร มัน mindset ไม่ตรงการ์ด
ไม่เอางี้นะปกติอะกูใส่ชีส top ข้างล่างด้วย
ช่วยด้วย
อ่ะคือชีสข้างบนมันจะไม่ละลายใช่ไหมเดี๋ยวผมไป burn แป๊บ
ว้ายมีเบิร์นด้วย
เขาบอกว่าในไลฟ์ห้ามเห็นใช่ป่ะแต่ว่าเราให้ดูก่อน
ชื่อเมนูคิดกันเลย
นี่ คิดดูนะเรามีไอเนี่ยเรามีไอนี่เพื่อ
คิดกันเลย
burn ชีสที่บ้านเนี่ยดูความใหญ่ดิ คือปกติจะแบบเป็นเป็นแก๊สแค่นี้
ตอนตอนแรกจะเป็นกระป๋องเล็ก
เนี่ย
เรียบร้อย
ปกติปกติทุกคนจะเห็นแค่นี้ใช่ป่ะแล้วก็มีหัวแต่ว่าไม่เราเราต้องแบบเวลาเราทำอะไรเราไปสุด ไปก็ลึกให้สุดนี่เราเป็นแบบนี้
ซุงมึงอยากอุ้ยอุ้ยทุกคนได้ยินเสียงไหมแต่ว่าขอไม่เปิดให้ดูนะเพราะว่า
แกจะพูด
เมนูไข่มรณะ
ทุกคนตั้งชื่อเลย
ตั้งชื่อตั้งชื่อเมนูนี้ให้หน่อยทุกคน
ที่ก๊อฟทำอะไรใครคือก๊อฟวะ
การ์ดลูกการ์ดการ์ด
การ์ดการ์ดลูก
ก๊อปไลท์ไหนลูก
ก๊อฟไหมเหรอ
ก๊อปไหน ผิดไลท์หรือเปล่าลูก
อ้วนไหมเมนูนี้ไม่อ้วนค่ะทุกคนเมนูนี้แบบ
ไม่อ้วน ชิวชิวเซลลูไลท์ขึ้นที่ขา
ตายอ่ะ แดกวันนี้ตายพรุ่งนี้อย่าหาทำตาม เฉยๆธรรมดา กินหนึ่งน้องบอกว่ากินหนึ่งคำตายเจ็ดวัน
อย่าพูดแบบนั้นเราไม่พูดถึงความตาย
ไม่ค่ะ หนึ่งคำก็คือตายตอนนี้เลย
ไข่ไข่หดหู่น้องบอกไข่หดหู่
โอ้โห
ไม่นะกินแล้วก็ happy เดียว
อือหือ
กินแล้วก็อร่อย ก็ขึ้นสวรรค์นะ
โอ้ยโห
กูว่าเรานัดกันไปตรวจสุขภาพดีกว่า
อิจฉาละสิใครหดหูอะไรล่ะไม่ได้กินนะดิ
ไม่นะแค่ตรวจแมวก็พอละ
เฮ้ย
มา
ไอชิกรู้ยัง
ทำไมอ่ะ
<laughs> ตี้หมูกระทะได้เกิดขึ้นแล้ว
มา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 ชิมกันก่อน กูเกือบ
กินเลยกูไม่กิน
ไก่หอยปู
จริงกูไม่กินมึง
หดหูลำไส้เขาบอก
ไม่เป็นไรกูเอง
อีซุงทำสี่วันกูไม่กินสักวันเลย
กูกินแทนมีการ์ด
เอออีชิกกินแทนกูตลอดเลย
กูขอสองหน่วย
มา
ไว้
ดูความดูความ
อันนี้ก็คือไข่เจียวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้ดู
ดู texture
texture ตรงกลางก่อนว่าสิ่งที่เราทำไปเราได้อะไร นี่ เราได้เราได้ความเป็นนี้เว้ย นี่นี่ร้อนป่าวะ โอเคไม่ร้อน
โอ้โหโคตรน่ากินอ่ะ
นี่เราได้เราได้ความเป็นอันนี้ เฮ้ยทำไมแสงมันเบิร์น นี่เราได้ความเป็นนี้
เยิ้ม
เนี่ยเห็นปะ
ว้ายว่าน่ากิน
เยิ้ม
เนี่ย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 นี่เราได้ความเป็นอันนี้เว้ยทุกคน คือที่เราใส่เยอะๆอ่ะมันแบบนี้แหละ เสร็จปุ๊บ เราหั่นก่อน
ขอบเชฟ
อืม
ไอ้บูมึงกินเข้าไปเยอะๆเลย
นี่
โอ้
อาหารเพิ่มน้ำหนัก เรียกว่ายาอายุวัฒนะ
อืม
น้ำมันคือเขาบอก
ซุง
กินหนึ่งคำสวดอภิธรรมหนึ่งคืน
อย่าเลย
เฮ้ย
ซุงอย่ากินเลย
กี่คืนเนี่ย
การ์ดการ์ดปิดอย่างนี้ดีกว่าปิดตาตัวเอง
การ การที่เราเป็นเชฟเนี่ย
ซุงอย่ากินเลย
กูชอบเขาแคปชั่นเอเมวะ
ปิด เออ ปิดตาปิดหู เราก็
แต่อันนี้
ตาไว้
บอกฟังหูไว้หู
ซุงอย่ากินเลย
โอ้ยปั้นของปลา
อุ้ยประวาน
อย่ากินเลยมันอ้วน
โอ้ย อืม
ร้อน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 อันนี้น่าจะเป็นสไตล์ร้อนดีกว่า
รู้
มึง ต้องกิน
อร่อยอ่ะ
จริงๆเหมือนแบบเกิดมาต้องใช้
ไอการชิมไหมล่ะ
อันนี้คือเกิดมาต้องกินอะ
ตอนนี้คอกูจากที่อักเสบอยู่อาจจะมีหนองเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อย
เมเมเมไหม
มาดิ
ต่อมหนองแตก
เอ้ยไม่อยากไม่อยากกินซอสอ่ะ
ต้มหนมแตก
ไม่เป็นไรงั้นกูกินคำนี้เอง
เป่ามีเป่า
นี่มันจะเป็นครีมครีมเว้ยทุกคน
อ่ะ
มันเขาเรียกว่ายาอายุวัฒนะ เคยเคยได้ยินปะเวลาเราอ่านหนังสือชีวจิตน่ะ เขาจะบอกว่าอาหารอายุวัฒนะ
แฟตทำให้หน้าเด็ก
มีคนเม้นบอกว่ามาตามลูกกลับบ้านค่ะ
ทำให้ ทำให้ทำให้อายุเรายืนยาวขึ้น ไอ้พวกนี้ก็ทำให้แบบอายุวัฒนะ ต่ำลง สั้นลง
ทุกคนคะคนไหนที่มีลูกแล้วลูกมาดูไลฟ์สดนี้นะคะบอกน้องๆเลยว่าอยากกิน
หนูกินไข่ดาวไข่เจียว
หนูกินไข่ดาวไข่เจียวปกติพอ อ่ามาแล้วตัวเต็ง
โอ้ย
ตัวเต็ง
โอ้ยบี
ขอขอขอรีวิวด้วยนะคะ ขอรีวิวด้วย ครัวไข่บรรลัย
อืม
อร่อยเกินนะฉ่ำมาก
รอ
เอาบูมยังไม่ได้กิน
อืม
หมอมึงกินแบบสุกไปนี่ไม่สุกอยู่ตรงนี้
มา
ทุกคำที่กัดลงไปอ่ะ
ไอ้บูมเหลือคิวมึงแล้วเขาบอกว่าไม่ไม่เห็นพี่บูม
ฉ่ำ
ได้
เลย
<coughs> ขออีกคำแล้วกัน
ไอ้ไอ้บูมมึงกินได้เยอะเลย
ขออีกคำขออีกคำคำสุดท้ายละ
โอ้ยแสดงว่า
ทุกคนคือมันเป็นไข่ที่แบบมีชีสข้างใน
love เวอร์
top หน้า top หลัง top กลางแบบ top แม่งหมดเลยอ่ะ
ว้าย
อืม
อืมมันอร่อยมาก
ไปเลยเหรอไปไหน
ไปตายเลยเนี่ยไปสวดมนต์ก่อน
กี่คำ
อย่าเพิ่งตายวันนี้นะ
บูมกินเยอะๆกินเยอะๆตักชีสไปอ่ะ
คิวมึงแล้วเพื่อน
โอ้ย
เมนูต้อนรับพรีเซนเตอร์
บูมบูมบูม
ฮะ
ชีสชีส
กูรู้แล้วกูอ่ะลืมอะไรกูลืม
นี่ไง ชีส
ฮะ
ใส่เบคอน
อุ้ยก็ไม่
ว้าย
แต่ว่าพอละ
สาย
เอาก็
เอ้า
พอละพอละ
ไม่สาย
โอ้ยใหญ่ไปปะวะ
ไม่มึงรู้ป่ะเมื่อก่อนอะไอซุงมันเอาเบคอนมาผัดเอาน้ำมัน
โอ้โห
แล้วมันก็ทอดไข่
จริงจริงอร่อย
แล้วมันก็เอาเบคอนอะไปกินอีก
ขอใช้คำว่านัวที่ไม่ใช่ผงชูรสนะคะ
อืม
มึงกินเข้าไปเดี๋ยวนี้ มึงกินเข้าไปเดี๋ยวนี้มึงกินให้หมดเลย
อร่อยปะบูม
ไอบี
อืมอร่อย
มึง มึงกินเข้าไปให้หมดเลย
อร่อย
มึงมันจะมีใครอยู่รอดกับกูปะ
อย่าถอยกินมาก่อน
ไอเกดไง แต่ไอเกดกินน้ำตาลทุกวันเลย
บูม
บูมฮึบ
บูมถ้าบูมน้ำหนักลดนะเพื่อนมึงโดนนะกูบอกก่อน
อีกคำหนึ่งอืม
หักเงินเดือนทั้งบริษัทถ้ามึงลดคนเดียว
เอ้ยคำนี้
แม่ได้ว่ะจ่ายเงินเดือนช้าจ่ายเงินเดือนช้าเดือนนึง
มึงไอบูมมาชอบช็อกโกแลตคือไปซุกไว้เว้ยแต่มันไม่กิน
เงินเดือนนี้ใจหมดเลย
อะไร
มึงเป็นหมี่เหรอ
เออ
แล้วทำไมชิรู้เพราะอา
เนี่ย
เหมือนหมีอะ
ชีกินไปแล้ว
ไม่ยังอยู่ ยังอยู่ช็อกโกแลตเหรียญทองทองอะแล้วก็
แต่เมนูนี้อร่อย
อ๋อ
ช็อกโกแลต
จริงครับ
ช็อกโกแลตเด็กอะ
เออเมนูนี้น่าจะอร่อยเนาะแต่ว่า
มันชอบไปเก็บไว้
ถึง
ถึงปะ
ถึงดิถึง
ถึง
เออแต่อร่อยจริงนะ
อ่ะถึงโลงอ่ะถึงโลงอ่ะ
ขอลองแบบชิม
มา
เออ
หน่อย
ต่อรองแล้ว
เออมึงลองมึงลอง คือการ์ดเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ไม่ชอบกินมันไม่ชอบกินหวาน
มันจะหยุดไม่ได้นะ
อยู่มาก
ชอบกินเผ็ดเปรี้ยวแล้วก็ชูรสอย่างเดียว
อืม
คือเป็นคนที่ไม่กินมันเลย
ใช่ไม่ได้กระแดะนะทุกคนแต่ว่าแบบไม่ชอบกินเพราะ
ซึ่งอันเนี้ยมันกินไปมันอ้วกแน่นอนเพราะว่าอันนี้คือความแบบมันระดับสิบ
ไม่ชอบกินเพราะว่ามันรู้สึกมันมันเลี่ยนอะ
อันนี้คือวันมันแบบโอ้โหเหรอ
อืม
เออกูไม่กูไม่รู้ว่ากูไม่ชอบกินแบบนี้ มึงหรือว่าเพราะกูไม่ชอบกินแบบนี้กูเลยผอมวะ
เลยอ้วนเออทำไมกูเรา
ก็อาจจะนะ
ไม่
ชอบ
ไอเมย์เพื่อนมึงเป็นปะวะมีเพื่อน
เป็นไร
เป็นเพื่อนผอมไม่กินของหวาน
ผอมๆปะ
แต่เพื่อนกินแต่มันก็อ้วนนะ
เพราะว่าไม่ชอบกินปะ
ไม่ชอบกิน
แต่เพื่อนเป็นโรคไตนะอันเนี้ย
ฮะ
เพื่อนกินเค็มมาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกู
กินกับซอสมะเขือเทศเออมึงกินกับซอสมะเขือเทศมันจะแบบเปรี้ยวนิดนึง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกูจะเป็นอยู่ข้างๆเตียงพวกมึงเองกูรู้แล้ว
เขาเรียกว่าไม่ก็มึงเจาะให้น้ำเกลือไงเดี๋ยวพวกกูฟอกไตแทน
โอเคได้มาเราลองชิมดูว่ามันจะเลี่ยนหรือเปล่านะทุกคนลอง
แต่อร่อยนะ
หนูก็ไม่ชอบกินของมันของทอดเหมือนพี่เลยแต่พี่ชอบกินเอ็นไก่ทอดอะดิ
แต่การของหวานน้อย
อืม
ของหวานกินน้อย
อร่อย
อ๋อมีอีกเมนูนึง
เอา อร่อยนะ
อืมอร่อยเกิน
อร่อยเกินจริง
บีมตักมาดิ
หน้ากู
เออมันก็คงอร่อยแหละทุกคน แบบว่า
บูมไปตักมาดิ
มันมีความแบบชีสชีสเนาะ ก็โอเคนะ
เอาทุกคนแบบ
ให้บุมกินเยอะเลย
นี่
เออไม่เอาให้
โอเคนะโอเคนะแต่มันเลี่ยนๆอะ
นี่มันต้องกินอย่างนี้
คุณคุณบอกคำว่าโอเคนะไม่ได้คุณต้องบอกว่าอร่อย
อืม
อร่อย
ถูกต้องให้กำลังใจ
อร่อยอร่อย สาวน้อยร้อยโล
ใครครับคุณนี่
เฮ้ยเดี๋ยวผมทำเมนูนี้ให้ดูรอแป๊บหนึ่งผมเพิ่งคิดออกเออขอเมนูสุดท้ายของหวาน
อีกเหรอ โอเคได้
เอานะ
อยู่เนี่ยในตู้อ่ะ
สั่งมาอีกสั่งมาลองอีก
เออไม่แต่หัวคุณน่ารำคาญอยู่นะไอ้เนี่ย
ตู้ซ้ายมือ
ทุกคนอันนี้น่ารักปะ
ไอ้ซ้ายมือเนี่ยริมเลยเนี่ยเนี่ย
บึ้งบึ้งบึ้ง
บูมตักต่อไม่รอใครเลย
อันเนี้ยน่ากินสุดๆ
มันอร่อยยังไงวะ
อร่อยมาก
ทุกตรงอ่ะ
จริงเหรอ
คือทุกคนที่อร่อยอะอ้วนหมดเลย ทุกคนที่พูดว่าอร่อยอะอ้วนหมดเลยยกเว้นมึง
ก็จริงตั้งแต่รู้จักบ้านเนก็อ้วนขึ้นเลย
เมย์ขอปลั๊กพ่วงหน่อยดิ
อีเกตก็ไม่ได้อยากกินเลยนะหรือพวกกูไม่อร่อยวะมันเลยพอ
ทุกคนผมมีอีกเมนูหนึ่งผมมีอีกเมนูหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง
วิตก
มาทุกคน
ก็เอาให้ดังกว่าเซฟวันธรรมดา
อย่างที่ครั้งที่แล้วที่เราทำกันไปใช่ปะคือ
อีกแล้วเหรออืม
มันคือ นมผงที่ชงเปล่า
อืม
ๆคือรอบนี้ผมจะทำแบบนี้ดูอันนี้คือนมผงใช่ไหม
อืม หึ
คือต้องบอกเลยว้าย
โอ๊ย
คือต้องบอกก่อนว่าไอ้บูมเนี่ยเป็นพวกมีปัญหาเป็นแบบ
อืม
มีปัญหาเยอะไม่ชอบกินแบบเวมเพราะว่ามันไม่อร่อย
อืม
แล้วก็แบบ
รีบรีบให้หน่อย
มันไม่อ้วน
อืม
อะ แล้วทีเนี้ยผมก็เลยจะทำเมนูให้บูมที่แบบอ้วนมากขึ้น เมปักพ่วงเราได้ยังไง โอ้โหมึงไปลงไปชั้นสอง มามามาถึงเวลาละ
ค้างไม่ได้เลยแก แกดูมันคือที่แผ่นแปะสิวมันเลอะตรงไหน
ถึงเวลาละถึงเวลาละขออีกเมนูหนึ่ง
มันไม่เลอะ มันเป็นรูปดาวนี่ดู
เอาแม่งเสียบก็ได้นะไม่เป็นไร
นี่มันเป็นรูปดาวเห็นปะ
มันนมผงมันต้องชงร้อนป่ะขอดูกัน เออ คือนมผงใช่ไหมคือเราจะมาใส่น้ำก่อน
เห็นรองพื้นเนื้อเข้มข้นมากเลยค่ะจริงๆแล้วเนื้อจริงๆแล้วเนื้อบางเบามากเลยนะแต่ว่าที่ทุกคนเห็นมันอาจจะแบบว่ามันจะดูมีความข้นไงเพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างเยอะตอนที่เอามาถ่ายแต่ของจริงคือเนื้อบางเบานะคะใครที่เคยใช้แบบตัวซันคิดจะรู้เลยว่ามันแบบ feel จะแบบคล้ายๆกันแต่ว่าเนื้อเนี้ยมันจะมีความแบบปกปิดมากกว่านิดหน่อยแล้วก็ผิวอะไรอย่างเงี้ยทาแล้วแบบสวย อะไรเนี่ย
อันนี้คือนมผงแล้วเราผมก็ใส่น้ำไว้ใช่ปะอันนี้คือเครื่องปั่น
อ่ะ
โอเคความอร่อยมาแล้ว
มีคนบอกว่าบรรลัยและมีอีกเมนูหนึ่ง
<laughs> กลิ่นความอร่อยมาแล้ว อย่างแรกก่อนเนี่ย อย่างที่ผมบอกทุกคนไป
อือหือ
ชิมก่อน
อืม
อร่อยมากเลยอ่ะ ทำไมเด็กมันไม่ชอบกินกันวะกูไม่เข้าใจ เมย์มาชม มาชิมเนี่ยกินเมย์ก่อนเลย
คือตอนเด็กๆไม่เคยได้กินอะไรอย่างนี้เลย แม่ห้ามอ่ะ
แม่ไม่รัก
ตัวใหญ่ไปเหรอ
ไม่แม่มึงห้ามมาถูกแล้ว
บัวมึงมาชิม
ไหน
บรรลัยละ
เฮ้ยน่าจะอร่อยแน่เลย
มึงมาชิม อันนี้อันนี้คือแค่นมผงเปล่าๆนะ
อร่อย
มึงชิม
อืม
แบบนี้คืออร่อยปะ
อร่อยเลยอ่ะ
หวานขึ้นตาเลย
เอา
ไอ้ยแต่อร่อย
กรีดพรีเซนเตอร์
ไอ้บูมไม่ test เลย
พรีเซนเตอร์จะอ้วนแล้วนะทุกคน
ระหว่างที่การ์ดเผลอนะครับ
โอ้โห
เขาอ๋อเขาบอกว่าทำเป็นแบบบิงซูอ่ะ
ไม่มีอะไร ผมไม่ใส่น้ำแข็งครับ
แต่หอม
บางทีเราก็อยากผอมอ่ะ